ตอนนี้ทำประกันมา3 ปีแล้วที่ผ่านมาไม่เคยเคลมหรือรักษาเกี่ยวกับไขมันในเลือดสูงเลยคำว่าตรวจเจอกับไม่ให้กินยา มันคนละเรื่องกันนะครับมีหลายคนนะมาปรึกษาผมเนี่ยพอเราผมถามนะว่ามีประวัติสุขภาพมีอะไรโรคประจำตัวหรือเปล่าเขาบอกไม่มีสุขภาพแข็งแรงดีไม่เคย Admit แต่เขาเคยหาหมอ OPD ต่อเนื่องหลายครั้งเพราะว่าโรคที่เขาเป็นไม่จำเป็นจะต้อง Admit ก็มันไม่จำเป็นต้อง Admit ไงแต่กินยารับยามาตลอดถามว่าป่วยไหมคนที่กินยาคือก็ต้องป่วยถูกปะมืออันนี้คือความเข้าใจผิดของผู้บริโภคหลายๆคนสมมติว่าเราไปตรวจสุขภาพเนี่ยสมมตินะเราไปตรวจสุขภาพประจำปีของโรงงานโรงบริษัทแล้วมันเกิดค่าอะไรอย่างเกิดขึ้นเนี่ยตรวจแล้วเนี่ยมันมีผลแลบแล้วเนี่ยผลแลบนั้นคือหนึ่งในประวัติสุขภาพนะครับต่อให้ตรวจเจอแล้วไม่ได้ไปรักษาไม่ได้ไปกินยาอะไรถามว่ามันเกิดขึ้นแล้วหรือยังอาการนั้นมันเกิดขึ้นแล้วหรือยังมันเกิดขึ้นแล้วมันมีประวัติแล้วนะครับส่วนจะรักษาไม่รักษาก็อีกเรื่องหนึ่งมันวัดกันที่ความเสี่ยงเพราะแต่ละคนอาจจะมีวิธีการรักษาเลือกการรักษาที่แตกต่างกันนะครับอันนี้ผมพูดถึงตอนที่ทำประกันละกันนะเข้าใจไหมผมไม่ได้พูดว่าทำมา3 ปีแล้วจะมาเคลมแต่หมายความว่าณวันที่เราทำประกันนะเราได้แถลงข้อมูลหรือบอกว่าโอเคเรามีสถานะสุขภาพเป็นยังไงบ้างให้บริษัทประกันได้รู้ครบถ้วนแล้วหรือยังตามที่เราได้มีประวัติในตามโรงพยาบาลหรือคลินิกถ้าเราแจ้งบอกบริษัทประกันไปทั้งหมดว่าโอเคฉันมีลูกติดสมมุติเปรียบเทียบนะฉันมีลูกติด2คนอีกคนนึงอยู่ในท้องฉันท้องอยู่ ฉันเป็นแบบเนี้ยเธอจะแต่งงานกับฉันไหมถามผู้ชายคนนั้นอันผู้ชายคนนั้นคือบริษัทประกันนะเปรียบเทียบ ถ้าบริษัทประกันเขารู้ condition ของเรามาก่อนว่าเราผ่านอะไรมาบ้างแล้วเขาโอเคยอมรับที่จะแต่งงานกับเราเนาะดูแลลูกในท้องหรืออะไรแล้วแต่ใช้ชีวิตเป็นครอบครัวเดียวกันเนี่ยมันก็โอเคไงแต่ถ้าเราไม่ได้บอกว่าเรามีลูกติดมีลูกในท้องด้วยแล้ววันดีคืนดีเราจะไปแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งโดยที่ผู้ชายคนนั้นไม่ได้รู้มาก่อนอย่างเงี้ยมันก็ไม่อารมณ์ประมาณว่ามันก็ไม่แฟร์กับผู้ชายคนนั้นถ้าเปรียบเทียบคือบริษัทประกันเข้าใจไหมครับ อารมณ์ประมาณเนี้ยถ้าผมเปรียบเทียบนะว่าเขารู้มาก่อนสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับประวัติสุขภาพเราแล้วหรือยังครับเนาะพูดถึงประวัติสุขภาพนั่นแหละผมถึงบอกไงคนที่ไปตรวจสุขภาพแล้วยังไม่มีประกันสุขภาพเป็นของตัวเองเนี่ยประวัติสุขภาพคุณได้เกิดขึ้นแล้วนะครับ ไม่ว่าจะไปตรวจสุขภาพไปตรวจ sleep test ไปตรวจอะไรก็แล้วแต่ค่านู่นค่านี่ที่ไปแบบมันๆกันตรวจอ่ะ แล้วยังไม่มีประกันสุขภาพของตัวเองเนี่ยคุณมีความเสี่ยงที่ตรวจเจอแล้วจะไปทำประกันสุขภาพเพื่อให้มีความคุ้มครองในสิ่งนั้นไม่ได้แล้วนะครับ หลายคนเข้าใจผิดนะจริงๆคือ
ปรึกษาต่อได้ที่หน้าลิงก์ไบโอโปรไฟล์นะครับ